ให้เวลา 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็นแต่เนื่องจากว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านดร.ปรีชา เรืองจันทร์ท่านเห็นความสำคัญท่านก็ให้เลื่อนเวลามาและถ่ายทอดสดทางช่อง 11ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ชมด้วย สมบัติภูรุพันธ์นะครับจะเป็นผู้กล่าวเปิดการแข่งขัน นะครับฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ประจำวันนี้นะครับนั่นคือลำดับพิธีการคร่าวๆเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้มีการถ่ายทอดทาง โทรทัศน์ช่อง 11 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพิธีการมากอาจจะใช้ถ้อยใช้เสียงกันเป็นบางช่วงเนื่องจากว่าจะออกไปทางทีวีนะครับท่านอาจจะสับสนเป็นที่หนึ่งนะครับ จากนี้ไปขอเชิญฝ่ายคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ขออนุญาตเดินลงสนามนะครับ ที่เห็นเดินอยู่นี้นะครับเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าเรารอสัญญาณนะครับที่จะถ่ายทอดสดออกอากาศทางช่อง 11 นะครับฉะนั้นก็ขอให้รอสักครู่หนึ่งนะครับนะหลังจากนี้อีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์จะกล่าวต้อนรับนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับท่านนายก สมาคมกีฬาจังหวัดพิษณุโลกครับท่าน
กราบเรียนท่านประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน ท่าน สมบัติคุรุพันธ์ ท่านผู้ว่าการจังหวัดพิษณุโลกดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ท่านวิมลกาญจนะ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอล อาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2009 ท่านโชคดีดาราวิทยากรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ในนามคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานพัฒนาการกีฬานันทนาการ ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 2009 จังหวัดพิษณุโลกในครั้งนี้ จังหวัดพิษณุโลกมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 2009 ในฐานะเป็นทีมเจ้าบ้านจำนวน 10 นัดในวันนี้เป็นนัดแรก ทีม
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ท่านวิมลกาญจนะประธานกรรมการจัดการดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่น ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านคณะกรรมการ ท่านผู้จัดการทีมจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดตากและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกและชาวภาคเหนือทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกดิวิชั่น 2 2009 ที่จังหวัดพิษณุโลกในวันนี้ จากการกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์การจัดงานทุกท่านคงเห็นสมัยในมาร่วมการจัดกิจกรรมมีคุณค่ายิ่งต่อประเทศชาติในนามของประธานอำนวยการจัดการแข่งขันในนามของคณะกรรมการ จัดการแข่งขันขอขอบคุณทุกท่านและทุกฝ่ายขอให้ทุกท่านทุกฝ่ายอำนวยวัตถุดำรงวัตถุประสงค์ให้เกิดคุณค่าอย่างมียิ่งโดยเฉพาะนักกีฬา ทุกทีมขอให้ดำรงไว้ซึ่งการ
นอกจากจะเป็นประธานคณะกรรมการในการ จัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่นแล้วท่านยังเป็นคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้ว นะวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านวิมลกาญจนะ ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น ท่านก็ได้มา ร่วม กับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่นภาคเหนือครับคุณเกรียงศักดิ์หนุ่มรักชาติด้วยนะครับจังหวัดพิษณุโลกยินดีต้อนรับครับท่าน และจากนี้ไปท่านจะได้ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ประจำปี 2009 ภาคเหนือครับคู่ที่ 10 ระหว่างสโมสร ฟุตบอลพิษณุโลกพบกับสโมสรฟุตบอลจังหวัดตาก ในนามผู้เล่นของ สโมสรฟุตบอลทีมจังหวัดตาก FC นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงขาวถุงเท้าขาวรายชื่อดังต่อไปนี้ผู้รักษาประตูหมายเลข 18 ครับ จตุพรมาสา หมายเลข 4 กัปตันทีมเอกวุฒิชัยสารหมายเลข 5 ทัศพงศ์มีข้าวหมายเลข 7 ธนพงษ์เจริญสุขหมายเลข 8 ธนพัฒน์สินเทพหมายเลข 12 ศักดิ์ชัยดาสรัน หมายเลข 13 พานุโสทะชัยสารหมายเลข 24 ธีรพงศ์ศรีเพชรและหมายเลข 30 ครับปีติพงษ์แก้ว แสนสายผู้จัดการทีมคุณเจษฎาสายอินผู้ฝึกสอน น้อยสำหรับสโมสรฟุตบอลพิษณุโลก FC
เตะออกทางไหนนี่ไว้